บอกเดี๋ยวคุยให้ฟัง
นี่คือฤาษีผู้มีวิชาครับ วิชาในการตอกเส้น ซึ่งหาตัวจับยาก ไม่ใช่ฤาษีธรรมดา เป็นฤาษีนักแสดงด้วย เดี๋ยวนักแสดงยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวจะท่านได้อธิบายให้ฟัง
เสร็จแล้ว เรียบร้อย
ครับผม
ให้หวยอะไร ทำไมหนูไม่ได้ยิน
ครับรถมาไกลมาก
เอา ดูเอาเองว่าท่านฤาษีผู้นี้นี่มีวิชาแค่ไหน นะครับ
เจ้าสิลงของได้เจ้าสิตายเลยเด้
บ่ตายบ่ตายจะไปหาว่า เจ้าให้ใจปกติโลด
เอาขึ้นเว้าจังซี่เนาะ
เป็นวิชาตอกเส้น
มันเป็นเจ้าเจ้ากรรมในเจ้านั่นแหละ เจ้าที่รับปากเขาไว้กู
โอ้
ที่ท่านบอกว่าท่านได้
ย
ได้ศึกษามาอย่างถ่องแท้นะครับ วิชาตอกเส้น
ก็คนสวยถ่ายไปเลย
บ่
แหมมันจะดังก็ดังกับกูนี่แหละ อ่าเสร็จแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อ่าจะถามอะไรทีนี้
สิตาย เจ๊ไปไหนวะ นู่น เห็นพี่เปิ้ลต่ออยู่
วิชานี้ท่านฤาษี
อานี้มันก็มาจากการนวดนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเรียนมาคือ มีเด็กคนหนึ่งอยู่ที่บ้านนาหลวงเนี่ยเขารถ ถูกรถชน ข้อ ต้นคอข้อที่สามหัก ปรากฏว่าขาเขาเนี่ยงอแบบนี้ แต่พอเรายืดยืดได้ แต่พอเราปล่อยปุ๊บมันก็หดกลับมาคืน แต่พอเราไปจับเส้นเขาเนี่ยปรากฏว่า เขาไม่มีความรู้สึก กลางคืนก็เลยฝันฝันว่าผมจะต่อเขาหมดคืน ต่อเงี้ยต่อหมดคืนเลย แล้วตื่นเช้ามาก็บอกว่า จะมีแม่ไม้ ลูกชายเดียวสากมาให้ สองโมงเก้านาที พอดีผมก็รอ สองโมงเก้านาทีก็มีคนเอามาให้จริงๆ ที่วัดตะโคนี่แหละ ก็เลย กลับไปตอกไอ้คนเนี้ย
เอาเอาเอาอะไรมาให้
สาก
ฮะ
เอาสาก
สากแบบไหนครับ
สาก ตำพริกเราเนี่ย
โอ้
แต่ว่าก็เป็นแม่ไม้ลูกชายเดียวในในฝันนะนะ
อืม
ก็เลยเป็นการตอกเส้นมาตั้งแต่นั้นคือผมไม่ได้เรียน เป็นการนิมิตเหมือนพวกวิชาผีบอก
อืม
ทีนี้การการต่อก็ผมไม่ใช่ผู้พิเศษ คือโลกทุกโลกที่เกิดมาในโลกนี่ มันหาคู่กรรมคู่เวรของมัน ไม่ใช่ว่าใครไม่เก่งเก่งหมดทุกคนแต่ว่าอาจไม่เคยมีบุญด้วยกันก็รักษากันไม่หายมันก็พวกนี้ก็จะเดินหาไปเรื่อยจนกว่าจะไปเจอคู่บุญคู่กรรมด้วยกันก็จะ ตัดกรรมถ่ายทอดช่วยกันได้ ครับผม
ครับ ที่ที่มาของการวิชานี้วิชาการตอกเส้นนี่ได้ได้ได้มาอย่างนี้
ถูกต้อง ได้มาอย่างนี้
ได้มาโดยการนิมิต
ครับได้มาด้วยกันนิมิต
เออ โดยไม่ไม่ไม่ได้ร่ำเรียนอะไร
ไม่ได้ร่ำเรียนมา
เออ
เพราะว่าวิชาในโลกนี้นะ มันมีหลายอย่างนะครับ แล้วแต่คนจะเชื่อการมาครั้งนี้ก็ แล้วแต่ดุลพินิจที่คนดู
ครับ
นะครับ คือ หมอยาทุกคนที่เป็นก็บางคนก็ไม่ได้เรียนมาเหมือนกัน เป็นพวกผีมาบอกเทพมาบอกนะครับกินแล้วหายก็มีความจำพิเศษเขาเรียกว่าของเก่า เพราะคนเราไม่ได้เกิดมาในโลกนี้แค่ชาติเดียว อย่างพระพุทธเจ้าที่เกิดมาในโลกนี้ ในตำราที่เขียนไว้คือ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเก้าพระองค์ แต่ละพระองค์ใช้วิชา ใช้อายุการบำเพ็ญเนี่ยห้าแสนอสงไขย หนึ่งพันปีเท่ากับหนึ่งกับหนึ่งหมื่นกับเท่ากับหนึ่งอสงไขยคิดดูพวกเราที่เกิดมานี่ มันจะ ชาติเดียว ฮะ
อยู่ในหัว ขอมันไม่ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
นะ ขอแต่ว่ามีใครเรียกนะครับ ท่านจะทำการรักษาทันที ไม่มีคำว่าโอ้ย บอกว่าเจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้ก็ มีการตอกเส้นให้เลย เสียงการตอกเส้นนี่รู้สึกเหมือนจะเหมือนจะตอกแรงนะครับพอตอกเข้าไปแล้วไม่เจ็บ
โอเค
นะครับเป็น
ที่ตอกเสียงดังนี้ไม่ได้ดังนะครับการจะตอกเส้นนี่
อ่า
อันแรกคือใช้สากแม่ไม้แล้วหักหมด อันนี้คือ แก่นไม้ขามที่คู่บ้านท่าคอ คือแก่นไม้ขามต้นนี้อยู่หน้า ตชด ตัวนี้ก็เป็นไม้พยุง
อืม
นะครับการตอกก็ต้องใช้พลังจาก แก่นขามด้วยแล้วก็ตัวไม้พยุงด้วยเพื่อกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นจากตัวเราบางคนก็มันเป็นโรคกรรมโรคเวรครับผมในทางผมนะ
อ่า
ไม้แก่นขามฟ้าผ่านี่มันเป็นไม้ที่อาถรรพ์
อ่า
ไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ถูกฟ้าผ่ามันจะมีอาถรรพ์ แต่นั้นเมื่อเรามาเป็นตัวตอกเนี่ย มันก็จะล้างอาถรรพ์ในตัวคนได้
เป็นอาและก็เป็นพระพุทธคุณไปนำตัวด้วยใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้คือพยุง ไม้พยุง
เออพยุงนี่ล่ะ
ครับ
พยุงนี่ล่ะหมายความว่ายังไง
ไม้พยุงก็คือ คำว่าพูดคือพยุง พยุงทั้งตัวเรา นะครับผม
อ๋อความหมาย
ครับ
เออคือการพยุงให้
แต่จริงตอกไม่แรงแต่เสียงมาแรง
อ่าเสียงมันจะดัง
เสียงไม้มันดัง
เออ คนที่ได้ยินแล้วรู้สึกว่าจะ
กลัว
กลัวเออน่ากลัวมาก
คือเราตอกตามอาการ
อืม
ไม้ไม่รู้นะ นี่ผมเชื่อของผมคือเวลาผมปักไม้ไปไม้เขาจะบอกว่าตอกตรงนั้นกี่ครั้งตรงนี้กี่ครั้ง
อืม
ครับผม
ครับนี่คือท่านอาจารย์ฤาษีป้อม นะครับ ก็มันมีคำตอบหนึ่งท่านบอกว่าท่านเป็นนักแสดง นะครับ
อ๋อ
ท่านด้านญาติสงสัยว่าทำไมท่านถึงว่าเป็นนักแสดง ก็ทำทำไมท่านเขาถึงว่าท่านเป็นนักแสดงด้วย
คือผม ตอนเล็กๆนะครับพี่ชายผมชื่อ อาจารย์เจริญสุขจรัสมี
ครับ
เป็นผู้นำเยาวชนในจังหวัดสุรินทร์ ผมนี่ชอบพวกมวยจีน
ครับ
สมัยก่อนที่เป็นเด็กผมก็จะเรียนพวกยูโดคาราเต้ ยูยิสูดาบไทยโบราณ อ่ามวยไทยโบราณยิมนาสติกนะครับแล้วก็ เล่นสิงโต ก็เลย เป็นการชอบในตัว
อืม
รายการแรกที่ออกตั้งแต่สมัยผมเรียนปกสสงฆ์วีรพระ จังหวัดศรีสะเกษรุ่นที่สี่นั่นคือ ช่องสี่ ขอนแก่น อันนั้นคือการรำมวยไทยเก๊กนะครับ แล้วหลังเอาพศ สองเจ็ด ผมออกรายการของคุณไตรภพ
ครับ
รายการ คุณขอมา
อืม
ทีผมก็ออกมาหมดเรื่องพวกรายการตามไปดู มาทุชชาปัญหาเกมดำสี่ภาคชกเกมเป็นของที่เล่นแปลกๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ ผมเป็นบุคคลเดียวใน ในโลก ที่สามารถ เอาดาบหนักสามกิโลตั้งบนปลายจมูกได้ โดยที่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้เล่นฤทธิ์นะครับมันเป็นคล้ายๆวิชาคาราเต้ สิ่งใดที่มีการฝึก สิ่งใดที่มีการฝึกมันก็จะสร้างความคงทนก็เหมือนลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับมันก็สร้างความคงทนของมันแต่พวกนี้เราต้องฝึกประจำก็ เป็นการออกกำลังกายของ พวกโยคะโยคีในประเทศอินเดียถ้าเราศึกษาพวกนี้เราเห็นว่าบางคนอาจจะยืนขาเดียวบางคนจะตั้งหกสูง บางคนก็อาจจะฝังหัวอยู่ในหลุม เป็น ทางเลือกของแต่ละบุคคลที่มีแนวทางที่เราจะเดินไปครับผม
ก็ เห็นว่าท่านได้ไปแสดงหนังกับเขาด้วยเรื่องอะไรครับ
ครับก็ ผมแสดงหนังตั้งแต่ปีพศสองเจ็ดกับพนาลิธิไก่
อืม
นะครับแล้วก็ โทนี่จานี่พูดได้แต่สมัยตอนที่เขาดังใหม่ๆนั้น มีคนประมาณสักเจ็ดแปดชาติ จะมาดูความเป็นอยู่ของจาพนมที่บ้าน แต่ว่าเขาต้องไปโชว์ตัวที่ฝรั่งเศส พ่อเขาก็เลยเอาผมไป ไปฟันดาบผมบอกว่า เขาผมพูดกับจาพนมเองเลยว่า เขาไม่ได้มาดูผมเขาต้องการพบจาพนม แต่ตอนนั้นจาพนมไม่อยู่ ผมกำลังจะขึ้นแสดง พ่อก็เลยบอกว่า บ้านหลังนี้และทุกอย่าง ที่มีนี้เพราะผมผมเลยบอกว่า ผมพูดไม่ได้ ถ้าผมพูดเหมือนผมเอาชื่อเสียงเขามา เลยพ่อทองดีก็เลยพูดว่า พบกับฤาษีป้อม อาจารย์คนแรกของจาพนม ผู้ที่สร้างบ้านอายาลาครับนี่ นี่คือทางแสดงของลูก
แล้วแล้วแล้วจริงๆท่านก็เป็นอาจารย์ของเจ้าพนมด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อเป็น
ตั้งแต่เขายังไม่มีชื่อเสียง
เป็นคนแรกๆเลย
เป็นคนแรกครับ
ครับที่ได้ได้ได้ฝึกจาพนม
คือจาพนมนี่เขาก็ฝึกได้มาฝึกกับผมอยู่ที่ วัดจีนหรือมูลนิธิจิบเต็กเสียงตึง
ครับ
ตอนสมัยที่เขาเรียนม สี่ ม ห้านะครับ ในตอนตอนที่เขายังไม่ได้เป็นอะไร ก็หนังเรื่องแรก ของจาพนมที่เล่นก็ ปลุกขึ้นมาฆ่าภาคสี่ นะครับมาเล่นเป็นตัวประกอบในตอนนั้นตอนนั้นน่า จะเรียนอยู่ม มห้า ครับผม
มาฝึกอยู่กับ อาจารย์ป้อมนี่นานเท่าไหร่
โอ้นานอยู่ครับนานหลายเดือน
อืม
ครับผม ตอนนั้นหลายเดือน
ถือว่า มามา กินมานอนอยู่ด้วยหรือยังไงเอามากินมานอนอยู่เหมือนค่ายมวยอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมครับมากินมานอนอยู่ด้วยครับ ครับผม
เออ
เพราะสมัยก่อนมันจะเด็ก เด็กอยู่ในซอยผมมันจะเป็นสลัม
ครับ
ผมก็เด็กมามาฝึก มาฝึกผมมีความคิดว่า คนเราเมื่อเกิดขึ้นมาในโลกหรือในประเทศไทย ถึงเราจะเป็นคนจนหรือเป็นคนไงก็ช่าง แต่เราต้องมีส่วนหนึ่งที่สร้างสังคม ทีนี้การแสดงของผมรู้ทุกอย่างมาเนี้ย ตั้งแต่อาจารย์ผมคนแรกคือ อาจารย์หนูเจริญสุขหลวงปู่พงมาเขมาจโร อ่าหรือศรีสมชายวิจิตโตเนี่ย สอนไม่คิดเงินใครแล้วแต่เขาจะให้ ดังนั้นในในจุดที่ผมได้มาทางนี้ ผมคิดว่าในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นจุดที่เล็ก ในสายตาของคนส่วนใหญ่ หรือเขาจะเรียกเราว่าคนบ้า แต่เรารู้ตัวเองแต่ขอให้สิ่งที่เราทำ มันใหญ่ในใจเราพอ
อืม นี่แหละครับคือฤาษีผู้ไม่มีมนตราแต่มีวิชาเต็มตัวนะครับ
ทุกคนนะครับมันมีดีและเสียพอๆกัน
ครับ
แต่ให้เราดูตัวเองว่าเราเกิดมาเป็นใคร แล้วเราจะทำอะไรให้กับครอบครัวและแผ่นดินที่เราเกิด
นะครับ นี่แหละท่านฤาษีป้อมนะครับ เพราะว่า เพราะว่าพบเจอกับท่านมานานนะท่านก็มารักษาคนที่ป่วยที่อะไรอยู่ที่วัดแห่งนี้คือวัดพูดอีกแบบหนึ่งก็เหมือนท่านเป็นคนอยู่ท่าค้อเลยแหละนะครับ ถือว่าเป็นบ้านอันที่สองก็เป็นได้ใช่ไหมท่าน
ครับผมก็มาอยู่นี่ก็มาช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้นะครับ
ครับ เพราะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์กับพระครูสวยและพ่อแม่พี่น้องชาววัดตะเคอเมื่อเราเป็นคนเหมือนมาพูดนะครับ ช่วยได้เราก็ช่วย ช่วยมากช่วยน้อยเราต้องทำเมื่ออายุคนเรามันเกิดไม่ถึงร้อยปี
อืม
ทำอะไรก็รีบทำจะพูดอะไรก็รีบพูดเมื่อบั้นปลายชีวิตแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วพูดอะไรไม่ได้แล้วมันจะยาก มันจะเป็นอะไรที่ติดในใจเรา เมื่อเราไปจากตัวเราแล้วมันก็ไปด้วยสภาพที่ไม่ปกติ
คือฤาษีผู้ไม่มีมนตรา แต่มีวิชาเต็มกระเป๋านะครับ